เจาะก่อนเนาะ
สบายดีทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวสวนลินดาเนาะทุกคนป้างามมาแต้ว่า
ก็แน่นอน
สวยมาก
คนงามปลูก
เราต้องปลูกแล้วป้าเราต้องปลูกอ่าคือลินดาแล้วป้า
ใช่ ก็คนงามปลูกเขาก็ต้องงามอยู่แล้ว
เดี๋ยวเรามาเบิ่งอ่าสวนลินดาเนาะทุกคนว่ามันมีอย่างแน่ว้ายว้ายผีหลอกผีหลอกทุกคน โอ้โซคือแบบว่า มือนึงอะนะคนเฮาใช้ชีวิต24ชั่วโมง แต่อีมองนอนไปแล้วประมาณ23ชั่วโมง <laughs> ปัญหาก็เห็นแสงแดดเห็นตะเวนเดี๋ยวนี้โอ้กูจะลุด <laughs> เดี๋ยวเราจะมาอ่านรีวิวอ่านันเดอรีวิวอ่าสวนลินดาอาไทยก่อนในลินดาวันนี้มีอะไรในดนลินดา
อันไปไปเบิ่งไหม เจ้าเป็นคนถามไหมเขาจะเป็นคนบอก
เออ อันนี้คือคืออีกอย่างนี่โบแมนโบเกียวที่ตัวนี้ฮะโบเกียวที่ตัวนี้
อ่า เกี่ยวบ่เลย
โบแมนว่ะ
แม่นบ่เลยหั่นแหละ
อันนี้ก็แมนว่ะพูดไว้เลย
แม่น
โอ
เจ้าสิถามดอกหยัง
้ อันนี้คือดอกอย่างลินดา
อันนี้ดอกดาวเรือง ปลูกแล้วจะรุ่งจะเรือง
อ๋อ โอ้โหมีความหมายว่าสั้นเออ
เอ อ
อันนี้ไม่อย่างนี่
อีหยัง
ไม่อย่าง
อันนั้นคือกะเพรา
อืมดอกกะเพราชอบกินกะเพราเนาะ
ใบกะเพรา แม่น
อันนี้คือมะฮุ่งเนาะ
แม่นมะรุ่ง
อ๋อ มะฮุ่ง
ปลูกแล้วก็รุ่งเรือง
ภาษาภาษาไทยว่าจะไดกับมะฮุ่งมะละกอ
มะละกอ
อันนี้คือไม่อย่างดอกไม้อย่างนี้
ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นว่าหยังอีกเดียวเดียว
ดอกไม้อย่างนี้ฮะ
เขาเอิ้นว่ามะละกอนะเขาเอิ้นว่าหยังบ้านเจ้า
มะฮุ่ง
มะฮุ่ง
มะฮุ่ง อันนี้ดอกไม้สิบเอ็ดโมง
แม่น
เพราะว่ากลางเว้นแล้วมันบานเด้กลางคืนแล้วมันยุบ
บ่แม่นสิบเอ็ดโมงดอกไม้สิบสองโมง
สิบเอ็ดโมงอันมันคือบอนั้นเลย มันยุบแล้ว
มันก่ายสิบเอ็ดโมงเลยดิ
แล้วก็อันนี้คือดอกไม้ดอกอย่างนี้ฮะ
ดอกสามปี
ดอกสามปีภาษาไทยเอิ้นว่าแมง
บ่ฮู้คือกัน
เอา
ฮู้แต่ภาษาลาว
ทุกคนไผ่หูภาษาไทยอย่าบอกเลยเด้อ
อ่า
อันนี้ไม่อย่างนี่
เดี๋ยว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 เอาดอกอันนั้นใส่ใส่ใส่หูจะเบิ่งดูลองลองใส่หูจะเบิ่งบ่
อันนี้ป่ะ อันนี้บอ
บ่ลองเอาเอาหน้าจะไปใส่นั่นหน่อยหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยไม่รู้เลยอ่ะ ว่าอันไหนดอกอันไหนพี่
คือเงาะป่าเลย เออ มันหลอกไซส์ตัวทุกคน เออ อันนี้ก็คือเมื่อตอนนี้ล่ะพังบัวพังอย่างคือเราคือบุปลูก
ผักบัวบ่ได้ปลูกบ่ได้เน้นแนวกิน นี่
อีมอง มึงลงไป กูสั่งให้มึงลงไปก่อน กูจะเอาอันคาถาเสกมาเสกโอ้ยยังนี่มีป่าด้วยทุกคน
แม่นเราเลี้ยงปลาสลาม
นี่มีเลี้ยงป่าฉลามด้วยเอ๊ะจะไม่ไม่โตสักที
ฮีมันนี่นะฮีมันนี่นะเออฮีมัน
เออก็ก็คนรวยเขาก็ต้องเลี้ยง
อันนี้หำมันนี่นะนี่นะหำ
เออเดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะมีป่าอย่างมาเบิ่งเนาะ
ฮีฮีแต่แต่ฮีแต่แต่
เออ
เรามาเบิ่งเลยว่ามีป่าอย่าง
ฮีฮีแต่แต่ฮีแต่แต่เออ
เออเราเลี้ยงเป็ด
ป่าเป็ด
เราเลี้ยงเป็ดไว้
เราเอง
มีเป็ดตัวหนึ่งมีอาแม่งเนี่ยป่าอย่างนี้
แม่น อันนี้เขาเอิ้นว่า
กูเอามึงลงหม้อได้มอง
เขาเอิ้นว่าป่าหยังบ่ฮู้นะเขาก็บ่
บ่มาสิใหญ่จักเธอระบบบัดนี้
ป่าวานว่ะ
ปานิโม
ปลายัง
ปลานิโมที่ลอยข้ามมาจากทะเลอะไร
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นญี่ปุ่นเออีซีโอ้ยเพลงป่าส
ร้องเพลงลบลิขสิทธิ์สามร้อย
เอามานั่งกินกระท่อมกันดีกว่า
ฮะ
อ่าอันลินดาลินดาไปเขากล้องกันสิคุณ
อ๋อ
แทนกล้องไปทางนั้นสิวะ
อืม อันนี้ก็คือ อ่าสนี <laughs> เดี๋ยว อันนี้แม่อันนี้แม่สนี อันนี้ลูกสนี
เออ อันนี้แม่สนี
ยังอีได้ตุกนี่
สาวลาวเขาเห็นอย่างกันปกติเรากินน้ำท่อมทุกคน
มื่อนี้ให้ใช่ไหมต้มกระท่อมซูเบิงนะคะ
อีกแล้ว จากมือแล้ว จากมือแล้ว
อันนี้เนี่ยเราชิผ่านเจ๊
นี่ก็คือเสี่ยวปะบูเนาะบ่เห็นกันโดน โอ้ยคิดฮอดแท้คิดฮอดมาเฮ็ดหยังเสี่ยว
เล่า
ฮอร์โมน
กำลังตัดคลิปเนาะทุกคน
อ้าวเขาคือเอาหมูพี่ฝนมาไว้เป็นพรีเซนเตอร์
อันใด
ลาเพลงแบบประชาชน
พรีเซนเตอร์เจ้าที่บอก ลินดาเมื่ออื่นว่าสิไปไทยแมันบอ
แม่น ไปนำโบ
เป็น บอ
เป็นอย่างคือไม่ไป
บออยากไป ไปให้หยังไปไทยนะ
ไปหาหนุ่มไทยตัว
ไปหาหนุ่มไทยแล้วน้อง
ในอะไรเบอร์อะ
ฮะ
ในอะไร
จักแล้วเออเออห้าหกเจ็ดสามหกแปดเจ็ดหนึ่ง
ไปไปไออีไปอัน
ห้าหกเจ็ดสาม
ไปซื้อเครื่อง
เมื่อลินดาก็ไปไทยป่าแล้วทุกคน เธอไปอยู่ไทยแล้ว
ห้าหกเจ็ดสามแล้วกันในอะไร
แล้วก็บ่
หกแปดเจ็ดหนึ่ง
บ่มีโอกาสที่จะได้มีหนุ่มไทยเลยอ่ะ
ไปจังหวัดอะไรจะไปเมิน
ไปอุดร
ไปอุดรเหรอ มีแล้วเหรอเงินอ่ะ
มีสองพันเอง
มีเงินสบอ
มีสองพัน
มีสองพันว้ายตายแล้วจนมากเลย
ไปกลับได้แล้วก็พอ
แล้วไปนอนใส่นอนอุดรเลยปะ
ไปนอนที่มันได้ทิพย์
อ๋อเออทิพย์ก็ไป
นอนกันได้ทิพย์คืนนึง
คิดว่าจะไปแต่คนเดียวสะดอก
แล้วก็กลับ แล้วเสียครูบ้าวไทยมาตอนสองคน
ว้ามาตอนอีบูนี่
เอาห้าคนไอ้
ได้ไหม
เออ
บอลเบอร์แมงวันเนี่ยเขามันมันเซิร์งกันเนี่ย
ว้ายหมูบักฝนที่ฝนไม่ก๊อกกันนี้อยู่นี่
เซิร์งกันด้วยแมงวันก็เซิร์งกันด้วย
ลินดามื่นไปแล้วเอาของฝากค่อยสิซื้ออันนั้นเด้อ
เอาอย่าง
ซื้อแนวกิน
เอาป่าเชียมอนบ่
หางปอบ
เออปลาแซลมอน ซื้ออยู่อยู่อันนั้นอยู่แมคโครอุดรเนี่ยเอออยู่หนองคายนี่ก็ได้
แม่เพราะว่าชื่อเพราะว่าชื่อ
กับอาหารทะเล กุ้ง
หางปลอมเอาไว้หางปลอม
กุ้ง
อ่า
หอยแครง
ไข่แคลง
แล้วเอาอย่างอีก
เท่านั้นละเมื่อเงินเมื่อเท่านั้น งบงบมีแต่พันบาทพอ
โอ้ยโจรมาก
โอ้ย
ไม่คิดว่าเน็ตไอดอลจะจนขนาดนี้โอ้ยเล่นน้ำบ่ได้เด้อ
มึง มึงเดอีดอก มึงเดคือบ่ซื้อ
เดี๋ยวที่ฝากเอาอย่าง
เขาเล่นต้องเล่นเล่นน้ำบ่ได้
แฟนมาเด้อถ้าไผ่จะเอาอย่างนะ
ไม่ได้ฝาก
ลินดาจะไปเอาผู้บ่ไปหาผู้บ่าวไทยแล้ว
อืมไปหาผู้บ่าวไทยเผื่อจะเจอสักคนสองคนสามคนสี่คน
โอ้ยกว่าจะโหลดคลิปครบอีดอกอะเอาให้บิ๊ก
เอาไปไลฟ์ชุดเลยวะ
ยัง
โอ้ไม่ว่าไวไปนะหก
หกโมง
จับกินจับกินเลย
โมง
เนี่ยกี่ห้อง
ตอนนี้จะโมงจะวะ ตอนนี้หันห้าโมง
มื่นออกไปจังโมงมื่นฮะ
มื้ออื่นเอาไปแต่เช้า
ให้เขาไปส่งบ่
บอเอารถข้ามไป
จะเอารถข้ามไปเลยโอ้เลิศ
อ๋อ ก็จะข้ามไป เอาผู้บ่าวซ้อนมา
อ๋อ
เจ้าก็เฮ็ดเขื่อนผู้บ่าวอันอันนั้นเออ
กรีมาก จะไปเดี๋ยวว่าได้ไปหลงทางฮะนะ
ที่รถจักรไปตามหาอัน
ต้องค่อยไป ค่อยไปอันขี่รถนั้นไป
ขับรถผิดเลนนะ
เขาก็ขี่เคย เคยเอ่อขี่รถไปคือกัน ค่อยไปน้ำข่าวอ่ะ
บอก
โอ้ค่อยไปฮอดอุดรพูเซ็นทรัลน่ะ
อุ้ยเคยไปด้วยเหรอ
เออ
แล้วจะไปกับไผไปอันที่ว่านไปปีนอันพระเอกเอ็มเออพระเอกเอ็ม
อ๋อ โอ้ค่อยไปนำมา
ไปอันไทย จินตลา
พี่อันนั้นลิขิตเลิงโหนงเขาเป็นเขาเป็นดาราไง เขาเป็นอันยูทูบเบอร์เด
อ้าว
อยู่ไทยอยู่อันจังหวัดมหาสารคาม
แล้วตอนแล้วแล้วตอนแล้วตอนเจ้าอันพาอันพาเด็กน้อยไปขายไปขายกีอ่ะเธอไปกับใคร
เออ
แต่ว่ากูไม่ได้ไปขายกีเด้ออีบูพี่นะบูเนาะ
อืมอันนี้ต้องถามสักกี้
<laughs> ลินดาไประวังลงเด้อระวังอ่าขี่รถพิษเลนเด้
ไม่ได้ครับ
เขาจับนะตำรวจวิไทยโหดนะ
เขาไม่ได้ครับ เอ้ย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 ทิพย์ครับ เราเคยอยู่ไทยเก้าปีเราเคยซีโฮมมาเลยจะบอกโอ้คันเขาบอกปีนทางไหม
บาง
ไปอุดรเนี่ยเจ้าไปใส่ในไปอุดร
ไปอุดรก็ว่าจะไปเซ็นทรัล
แล้วก็
ไปดูโฮม
ฮะ ไปเดี๋ยวก็
ดูโฮมเนาะเออ
นม
เป็นฮานอาหารอันนั้นวะ
ฮะ
ฮานบะเบียร์วะ
บาร์โฮส
บอมันโมแม่นโมแม่นมันเป็นงานขายเครื่องเออ
การขายเครื่องวัสดุก่อสร้าง
อ๋อ ลินดาจะไปซื้อเครื่องสรุก่อสร้างว่ะ
โอ๊ย นึกนึกว่าบาร์โฮสว่ะ
เขาจะไปเที่ยวอีดอก
ไปแมคโครแล้วก็จะไปแมคโครแล้วก็ไปแมคโคร
เออฮะ
นะ
ไปหลายอย่างเลย
อ๋อ
ไปหลายที่เลย
ปังมาก
ไปกินอาหารญี่ปุ่น โอซิเน่
ไปโลตัสเออ ไปกินโอซินมีมีสบอก
ไปใส่เงินปะ โอ้ยรถหมอ
มีมะ
อืม
จังหน่อยจังหน่อยหอดมือเพนว่าน้ำมันรถไม่มี
โอซินี่นี่คนเท่าไหร่
เออ
ไปไม่ได้
ไปซื้อน้ำ
ห้าเก้าเก้าโอ้ไปบ่ได้แล้วมีแต่สองพันอยู่ไทยก็ไม่มีเขา
ไปซื้อน้ำมันมาเลยเด้อเพราะว่าน้ำมันอยู่ลาวบ่มี น้ำ
ไม่ได้ไปฮอดกรุงเทพตีแต่ต้องดอด
บอก บอ
บัตรผ่านแดนมันบ่ฮอด
โอ้ได้แค่สามมื้อสองคืนสิไปฮอดกรุงเทพคันบนนั่งยนต์ไป
อืม ไปแต่อุดรก็พอแล้ว
โยนขับไม่ขึ้นบัตรผ่านแดนนะ
เราไปเป็นกะหรี่อยู่อุดรก็
เออเนาะ
เออ
พอแล้ว
บัตรผ่านแดนบ่แม่นพาสปอร์ตแม่นบ่
อืม
นี่
พาสปอร์ตยังไปได้
อ๋อ ตอนค่อยไปไทยค่อยคือไปขึ้นอยู่อุดรนี่ขี่ยนต์นะ
อืมอ้าวแล้วแม่มัน
อ่ะฉันก็มีหมดอ่ะฉันมีใบอยู่เนาะไปแบบมีใบอ่ะไม่แม่นว่าไปแบบเถื่อนๆ
มีใบ
แบบเนี้ยนะแบบหน้าตาอีบูไปเนี่ย
มึงก็เฮ็ดไปน้ำกัน
แบบหน้าตาคืออีมองไปเดี๋ยวเขาว่าคนต่างด้าวได้เนี่ย
คนต่างดาว
เออ คนลักลอบเข้าประเทศนะก็ว่าหยุดก่อนนี่นะ
บอก คนต่างดาวอยู่หัวโลกเหนือ
เออ
เขารู้ได้ เขารู้ได้ยังไงว่าผมเป็นคอมเมนต์ผมไม่ใช่คอมเมนต์ผมไม่ได้พูดคอมเมนต์
อันนี้เขาหูเลย โอ้แต่ว่าอีบุมเอยอีอีมองไปเขากลม
โอ้ยหุบปาก
กลมกลืนอยู่ดอก เพราะว่าอยู่สารคามมีแต่ผู้ไทยเด้
อะไร จังหวัดเลย จังหวัดเลยภาคอะไร
ไหนวะ
ภาคใต้
อืม
จังหวัดเลยอยู่ภาคใต้
ภาคเหนือเหรอวะภาคเหนือเหรอวะ
เออ ทางอีสานเหนืออ่ะผมอยู่เชียงราย เชียงรายนี่ภาคอะไร ภาคใต้ไปสิบะ
ในคน
มาด้วยทุกคนได้กินน้ำกระท่อม ผู้หญิงอะไรกินน้ำกระท่อมนะ
ยัง
โอ้ทั้งวันทั้งคืนเลยเนาะ
เอ๊ะอืมเกลียดมาก
เออ
เราหากระทงของเรานี้
อ่ะลงลงเอ้ยอย่าประกันมามาสิ
เออ ลงมาลงมา
ตื่นมาไปเจอพี่ฝนผมขาวเอ้ย
เออ
ตื่น
ทุกวันนี้นอนข้างมันยังคิดว่านอนกับผี
เออ เออแรงอยู่เนาะ
เอาถ้วยให้มาเซอร์ไม่ล้างถ้วย
เพราะว่า
กูนี่ตินอนแต่ละคืนหลอดนี่อีมองหลายสดคนเดียวอยู่ห้องอยู่ห้องอยู่นาเพิ่นสระฮ่าฮ่าฮ่าสระฮ่าฮ่าอยู่ โอ้ยกูว่ากู
ต้มกระท่อมคือต้มในพอเราไปนอนวะก็นั่งกินกระท่อมแล้วพอดี
มันต้องเป็นทุกคนนะถ้าเรากินไม่อะนะกินสองสามครั้งแล้วนั่นนี่แล้วเหมือนกันนะ
ไอไอไอสกี้กับตอนกลางคืนกับกินท่อมน้ำกันมาตอนกลางเว้นมา มากินอาหารชิวๆ
เออเพิ่นโพสต์ลงโอ้กินอาหารชิวๆมาซันแต่ความเป็นจริงแล้ว
โอ้แล้วมันเอารูปเก่าลง
มากินแกงหน่อไม้ มากินแกง
เออ
ไม่ได้ขายเพื่อนนะเพื่อนเอาคู่รูปเก่าลง
หน่อไม้ที่ห้องเรา
มันถ่ายไว้สตอกไว้ละวันนี้มันก็บอกหัวมันมา <laughs> อุ๊ยแม่เพื่อบอกแฟนมันมาอันเขานอนอยู่เฮือนนะมันก็ส่งไปหัวใหญ่
ไปไหนอ่ะ เมื่อเฮือนมาบุรีน่ะ
โมเฮิร์ตอีกละตี
มันไผซาเว่นบ่
อ่า
เป็นแบบอย่างที่ดีมาก
ไม่ขายตัว กับแต่บ่ขายหัวใจ
อืม
อ่ะแล้วก็อาชีพที่มีศักดิ์ศรีนะขายทุกคืนก็ไม่หมดสักทีคนว่าสิแล้วคำความครูใบบอก
เขายังไม่ได้เบิ่งเลยป่านนี้
โอ้ยเบิ่งสปอยก็พอแล้ว
เออ ไปเบื้องสปอร์ตมันมีเวลา
เบิ่งสปอยเชิกซ้ำเดียวกับเบิ่งหนังจบเรื่องเลย
เออ เออเปิดลูกสองคน
ค่อย ค่อยโหลด ค่อยโหลด Netflix มาดิซ้ำสิเบิ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวใครจะเปิดตัว
ถามก่อนใครจะซื้อหนึ่งล้านกี่กว่ากระแลนแล้ว
เขาบอก
หนึ่งล้านกี่กว่าแลนไม่ไหวน้องเดี๋ยวนี่ผู้บ่าวถามอุตส่าห์เจ้าเท่าไหร่อันหนึ่งล้านอ้ามาเลยผู้บ่าวผู้บ่าวเขาดิ้นงมให้หนึ่งล้านอ้ามาเลย
อืม
ไม่ภาษาสิบะ
ผมว่าเราก็หายมาก.